ไม่งั้นทุกคนพอเห็นว่าใครมีรายได้อะไรดีอยากจะทำตามเขาได้ไง ทำไมเรารู้สึกแบบนั้นล่ะ นะแล้วพอเขาเอายอดมาโชว์โอ้โหเชื่อใหญ่เลยทีนี้ นะเห็นยอดวิวเขาเยอะโอ้ไปเลยเต็มที่เลยนะสนใจสนใจสนใจผมเห็นเพียบเลย พอเวลาเขายิงแอดมาเนี่ยเขาพูดมาแล้วเนี่ย มาเรียนรู้กับฉันสิแล้วก็ดูเนี่ยยอดฉันได้วันละ 3,000 นะมีคนพิมพ์เต็มเลยสนใจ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  แต่ดูดีๆนะใช้วิจารณญาณของเราดีๆเช็คข้อมูลรายละเอียดดีๆนะครับ พอพูดไปพูดมา ก็ไม่รู้เขาเรียนรู้อะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เล่าเรื่องไม่ได้บอกทีละขั้นทีละตอนไม่ได้มีการอธิบายลึกซึ้งอย่างผมไม่มีเล่าเรื่องไม่มีสตอรี่ทั้งสิ้น มีแค่สั้นๆว่าเนี่ยฉันมาฝึกอันเนี้ยมี AI ให้มีกระบวนการทำให้และได้เงินเท่านี้ ฟังไปฟังมาเหมือนกับไอ้ที่มีข้อความบอกว่า นั่งว่างๆ ทำงานส่งข้อความเฉยๆก็ได้ตังค์เหมือนกันแบบนั้นเป๊ะเลย พอคุณหลงกดเข้าไปปึกไอ้พวกนี้เข้ามาหาคุณบานไปหมด เนาะ เรา ตอนนี้นะครับก็เราก็จะเห็น 99% นะของ การตื่นตาตื่นใจ